จอยให้เยอะ
เออจูเจอละวะ
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มา แม่เพรียว ชาแนล มาเบิ่งค่ะ เห่าค่ะ เพิ่นเห่าค่ะ มาเบิ่งงัวเบิ่งควายค่ะ โอ้ย เห่าขนาดเห่าทักทายค่ะ โอ้ย งัวควายหลายขนาดเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ย เบิ่งควายค่ะ เบิ่งควายค่ะท่านผู้ชม ควายลาวก็งามขนาดควายนะ อะไรคะ อะไรคะ ว้าย หุ่นดีขนาดเลย ไปเลย ไปเลย บ่ต้องเห่าหิเด้อ สักโลหิเด้อ เปิดเลย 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 โอ้ย เบิ่งควายค่ะท่านผู้ชม เดินที่เขาหลายขนาดท่านผู้ชม ฟังนี่ก็สวนมัน ไก่สะกับหิละไก่ สะกับหิละไก่ เบิ่งสวนมันค่ะเนี่ย โอ้ย สวนมัน งัวควายค่ะ ควายเราหลายขนาดนะคะ พ่อเฒ่านี่ ปูนค่ะ ควายเรา พูดนี่นะคะ ปูน ธรรมชาติขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เอฟซีทางไลน์มาชมกับแม่เพียวเด้อ เบิ่งนี่ อยู่นี่ตอนนี้แม่เพียวอยู่อีกโคกบ้านค้อนะคะ โคกบ้านค้อของจังหวัดนครพนมนะคะ โซนติดกับบ้านโคกสว่าง ของอำเภออีนาโพนะคะนี่ บ้านค้อ บ้านค้อ บ้านค้อโพนสวรรค์นะคะ เดี๋ยวแม่เพียวจะพาไปชมสวนแตงโมอยู่บ้านค้อนะคะ แม่เพียวจะมาทีเดียวเลยค่ะมันนี่ค่ะ เลาะทั่วเลยค่ะ เลาะทั่วเลยมันนี่หัน แม่เพียวหันเบิ่งนี่ พูนค่ะ พูน พูนควายค่ะ ฝูงงัว ฝูงควาย สะออนควาย ควายงามขนาดค่ะท่านผู้ชม เบิ่งนี่ กินหญ้า สงสัยเพิ่นท้องก็บ่จัก โอ้ ควายงามค่ะ นี่เบิ่งควายงามนะคะ เบิ่งควายงามกินหญ้าค่ะ เบิ่งแม่เพียวพาชมควายงามกินหญ้าค่ะ โตบักใหญ่ค่ะท่านผู้ชม เดิ่นเขาก็กว้างขนาดเลย หญ้าค่ะหลายค่ะ ทั้งพุ้นอีก ทั้งพุ้นอีกห้าหกตัวค่ะ แต่แม่เพียวก็ซูมบ่ได้ค่ะ มันไกลโพด พุ้นค่ะ ทั้งพุ้นค่ะ มีควายดอนพร้อม นี่นะคะ โอ้ย มาชมควายงาม ควายงามกินหญ้าค่ะ แม่เพียวก็อยากสั่นค่ะ แดดแฮงค่ะท่านผู้ชม มาชมควายสวย ควายสวยงาม ปูนค่ะ ไกลค่ะ โอ้ ดีค่ะ ควายค่ะ มือแม่เพียวก็สั่นนะคะเนี่ย มาชมควายสวยงาม แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนลด้วยค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ วันนี้เห็นแม่เพียวพามาเที่ยวโคกบ้านค้อค่ะ ของอำเภอโพนสวรรค์ของจังหวัดนครพนมค่ะ มาอีโคกของไอ้พ่อนิวเยียร์ค่ะ วันนี้เห็น โอ้ย บรรยากาศคักขนาดค่ะท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากเลย โซนทางนี้นะ แม่เพียวขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามแม่เพียว ชาแนลด้วยนะคะ ผิดถูกไงว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ